ยายกินข้าวไป
บ่แล้ว
กูอยากซุปหน่อไม้ส้มแม่เอื้อย
ไม่
ทำแม่
ส่ง
เออไปเห็นของเจ้าได้หลายไหมเอื้อย
โอ้มานี่อยากนั่นเถอะ
แม่นอยากซุปหน่อไม้ส้มกับผักกระถิน นี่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 หลายๆนี่แม่เอื้อย มันเปลี่ยนไปไง
<laughs> เป็นแล้วกินได้แล้วเอาอยากก็บ่ยากก็ละเอาไปต้ม
โอเคจะต้มแก๊สนี่ล่ะ
โอ้ยต้มอันยังอันหน่อยแค่นั้น
ฮะ
มันหน่อยไปบ่
โอ้ยสองคนนึงสิไปกินหยังหลายแท้
มึงสิมาต้มแก๊สหาสิแตกหยัง
เอา
มึงฮู้บ่ว่าแก๊สมันอันเท่าใดน่ะถังหนึ่งสี่ร้อยแปดสิบโอ้กูจ่ายมื้อวานนี่
ว้า
มื้อนี้บ่ต้องใส่แก๊ส
ได้ไหนสัญญา
ดังไฟ
ดังไฟ
เออ
เอา โอ้ยเต่าซ้ำเนียคือบ่ยกไปโลด
โอ้อีนี่
ไปหยัง
มึงก็เบิ่งแฮงกูแน่มึงยกเบิ่งดูมึงหนักบ่เทิงฮ้อน
อุ้ยฮ้อน
ไฟเฮาตะมอดบังหัน เออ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 เร็วๆ
โอ้ย เอาสันไป อู้จะมันประหยัดโพดเว้ย
ทานก็ได้ซื้อบ่ต้อง
ฮะ
ทานก็บ่เอา
เจ้าก็ประหยัดโพดไอ้ใหญ่
มึงฮู้บ่นี่เขาว่าอีหยังเต่าเศรษฐี
ศูนย์ อิหยัง โอ้ยผู้ใดมีเต่านี่สิเป็นเศรษฐีเอาไปสั่นไปอยู่ไปมาเศรษฐีล่ะ
เออ
อืมเต่าผู้เฒ่า
มึงเฒ่าแล้วกูขี่ต่ำมึงได้หนิ
เอามอไปได้ใหญ่ปะ
ดำดำ หมอก้นดำดำนั่น
อืม
เดินนี่แหละเลิศสุดเลย
เอาเดินนี้ได้ปะ
อืม
มามามาจม
นี่ละนี่
อันนี้ปะ
อืม
ใส่ฟืนเจ้า
อันนี้น้ำก้นหัวนั่นหักมา
ฮะ อันนี้ได้ปะ
เออ
เอาอันนี้ปลูกบักอันทั่วว่าแม่นบ่
กูเซาปลูกเลยนี่
โอเค
เอามา ยุคประหยัดหูบ่
ประหยัดดู ภาษีอยู่อีกจักปีล่ะ
หือ
เศรษฐกิจที่ดีขึ้นกว่านี้บ่
โอ้ย
ดีบ่ดีเฮาก็
ให้เอาฟืนไปให้เอาเคี้ยได้เนี่ย
เจ้าก็ดึงออกตัวใหญ่อู้
เอาไปหาไม้ขีดมา กูสิเป็นผู้ดัง
โอ้นี่ ความเป็นไปเป็นมาของคนดัง
เออกูดังเนาะ กูดังก็มึงเนาะ
เออเออเออ ดังก็ดังคนเป็นผู้หาไม่ติด
เอา คือว่าติดมัน
บ่ติด
มันศูนย์แท้ นั่นมันบ่
นี่ผู้ใดสวยมันสิควรมาหาผู้นี้ได้ใหญ่
เออ สวยสตัวสวยหลายสวยอีสวยไง
พอแล้วพอแล้ว
เออมึงเอามาแตะหมอน้ำมาใส่นี่หมายความว่าใส่มึงทำไมนะมึงจะเอาน้ำสาน้ำให้น้าไปเอามาน้ำอยู่ถังนั่นน่ะสิได้กินง่ายบ่มื้อ
เอาคือเดี๋ยวกระทะว่างแย่คือบ่ว่างโลด
เอาเพื่อบ่ให้มันกระจายไงฟืนไฟนั่นน่ะ
เอาเฮ็ดให้อ้ายเฮ็ดให้หนูจักอันแหน่หนูสิไปไว้ใส่เรือนซะล่ะ
โอ้ยฟ้าวตั้งมันมึงสิได้กินง่ายบ่มึง
อันกระทะ จัก
วิธีวิธีทำซั่วสิได้กินซั่วสิเฮ็ดได้เป็นหน่อไม้ส้มบีบน้ำมันออกก่อน
มื้อหน้ามันอย่างเหม็นนี่เอ่ยถึกมือน่ะ
อื้อเหม็นอยู่มือกูดอกมันเหม็นมือมึง
อืมก็แม่นอยู่ว่า
ไผอยาก
ข้อย
เออมันเหม็นมือกูบาด
อืมบ่ได้กินโดนล่ะหน่อไม้ส้ม
แซ่บเด้ตรง
นี่ล่ะวิธีเฮ็ดเอ้าต้มหน่อไม้ส้มไว้ใส่อั่นเตาไว้แล้วบัดนี้ก็มาเก็บผักเกษตรพี่น้องบัดนี้เอื้อย
อืม
มันคือพอกระเทินแท้
เอาอันนี้
นี่แหมมีมีสองหน่วยหนึ่ง
โอ๊ย
กินผู้ละหน่วยกับเจ้าก็ได้
บ่บ่บ่เอายอดมันดีกว่า
เอายอดบ่
บ่เอาอันนี้
ฮะ
นี่เอายอดจังซี่จังซี่ว่าแซ่บกว่า
เอายอดบัดนี้บ่
เออพี่พี่มาเก็บพี่
ไส
เออนั่นน่ะเก็บเอา
เอาบ่มีด เอามีดบ่
มึงบ่เอาก็แล้วอืม
นี่เอาผักเกษตรผักริมรั้วนี่แหละพี่น้องบ่ต้องได้ซื้อได้หา
อืมบ่ซื้อ
อืมแล้วก็บ่ได้ฉีดยาได้หยังเอ้ซุมนี้มีฮอดดอก
มึงกินบ่ละดอกมันน่ะ
มีฮอดหมาก หมากหมากหมากอันกลมๆน่ะมึง
กินมึงสิเก็บเอามึงรู้ว่ามันบ่ได้เกิดเองแล้วกูเอามาหว่าน
เอาผักเกษตรก็ได้หว่าน
ว้าย
เอาเอาหน่วยลองหน่วยอ่อนๆมันก็ไปกิน
บ่ปลูกมันสิได้กินติ
มันสิบ่แซ่บติแต่ก่อนมันแซ่บอยู่นะยามบ่มีมันแซ่บเบิดแต่อิหยังก็ได้
แล้วบ่ต้องซื้อ
อืมจ้ะเอาหน่วยแก่ๆแหน่อย่าเอาแต่หน่วยอ่อนๆหลาย
เอามันก็สิเผ็ด
มันบ่เผ็ด ผู้เฒ่ากินเผ็ดหลายก็บ่ดีหวาท้องลำไส้
ห่านี่เว้าหยังมีแต่เฒ่าแต่เฒ่ากูบ่ซื้อ
ก็ยอมรับแหน่เจ้เผ็ดเค็มเขาไม่ค่อยให้กินนะคะคุณพี่ขา
บ่เฒ่า กูว่าพอแล้วล่ะมันสิเผ็ด
เออพออยู่อีกสองหน่วยปะอะได้บักพริกแล้วบัดนี้พี่น้องไปจี้กัน
โอ้
โอ้ยหน่วยนี้บักอย่างใหญ่
เอาละ
ใหญ่ใหญ่หน่วยนี้ใหญ่ใหญ่
เอากูบอกว่าเอาละเอาละโอ้
หน่วยบักใหญ่
เอาใส่จาน
คือหยังบักจก
ว่าว่าถือหูกูได้มั้ยปาน
ฮะ
หมามันถามมึง
มันถามว่าหยัง
สู้ไปเฮ็ดหยัง
กูไปเก็บบักพริกมากูจะซุปหน่อไม้เออ เจ้านี่ก็เก่งเนาะใหญ่เนาะหูฮอดว่าหมาถาม เพิ่งรู้ได้ว่าเจ้า
อีห่านี่มันมา
ค่อย
กูหูภาษาหมาว่ากูเป็นหมาว่า
ค่อยไป
บักโจกเหล็กเด้อเด้อ
ค่อยค่อยว่าได้ว่าค่อยก็มี
บักโจกเหล็กเด้อ
ค่อยก็มี ว่ามาเสียบักพริกนี่สิได้กินง่ายบ่นี่
ศูนย์แท้ เอาไปหาไม้มาเสียบ
เออ ซ้ำนี่ก็สิพอแล้วเนาะนี่ซุปหม้อเดียวพออยู่ดอกซ้ำนี่ บักอันหน่อไม้นี่ก็เผ็ดพอแห้งละ ง่ายๆพี่น้องนี่บักพริกบักพริกกับบักพริกสวนเฮานี่ เยจะมีผักแป้นบ่ เออนั่นขาดผักแป้นได้พี่น้องขาดบ่ได้คือผักแป้น บ่ได้ใส่หอมใส่ผักแป้นนี่มันจะแซ่บเนาะบัด โอ้ยบักพริกสี่หน่วยห้าหน่วย
อืม
บักพริกเสียบหน่อยๆเอามาตั้งแต่สี่ใบพุ่นน่ะยาย
โอ้เสียบของมึงน่ะนั่ง
โอ้ย บอกไปทั่วเนาะมันก็สิเจ็บตัวก็สิเออเออ
ศูนย์นะ เดี๋ยวกูไปหาอะไรก่อน
อะไร
ผักแป้น
เออแม่นจ้ะ
ซุปดูแลมันกระโปงบ่ทันเนาะ แป้นก็ได้ ซุปหน่อไม้ส้มต้องใส่ผักแป้นมันจั่งหอม นั่นแหละอืมผักแป้นย่างบ่ต้องซี่ ได้มาแล้วเอาน้ำมาล้าง ออก ลบเด้อแม่ธรณี สิเทโอ๊ยย่านเราฮ้อนเทใส่พี่ดีกว่า
เอ๊ะขอที่ต้มไข่
โอ๊ย อีนี่ก็ได้
เอาน้ำมาต้มไข่ตัวมันจังสีอันเร็วเอามา
เอา หม้อดำก็มีหม้อเดียว
อืมเอามา
เอา
น้ำมาขอที่ต้มไข่ตัว
น้ำน้องไม่ส้มนี่นะ
เออที่เป็นหยัง แล้วแล้วเราก็จะมาต้มไข่
เออ
อืม
ดีเลยเนาะมันก็มันฮ้อนอยู่เนาะ
เห็นไหม เนี่ย
ข้าวเดียวสุก
ข้าวเดียวเท่านั้น ไปเบิ่งเราเสียนั่นพูนมันเจ้าบอกพี่ออกไปนี่
อืม
เมียมานี่
บ่แม่นไหมละติ
โอ้ยเย่เจ้าก็ได้
ไหนล่ะ
โอ้ยใครอยู่พี่น้องได้อยู่
เออมันเท่าอยู่แหม
โอ้ เออใครอยู่บ่ปานใดดอก
เอามา
มันบ่ได้สุกปานใดใด กีได้บัดนี้นี่
อือหัวใส่ไฟแดงๆเดี๋ยวยังไงก็สร้าง
มันนานแล้ว ได้มาแล้วพี่น้อง ได้มาแล้วได้มาแล้วเอาเอา ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเอา
กูฮ้อนกินน้ำก่อน
เอา ผักกระเทียมให้เรา เอามีด
เคาะขี้ดินออก ขี้เถ้า เพิ่นว่าบ่ต้องเอาออกเบิดมันเป็นยาเด้ขี้เถ้า
ฮะ เอาบ่ซัน เอาบ่คิดเอาอยู่นี่ข้อยสิตักไปให้
เออ หน่อไม้ส้มก็ซั่วสิไปหามา ใส่หลายปานมันสิเผ็ดเนาะพอแล้วเนาะ อือผู้ใดว่าเผ็ดก็กินกับ
โอ้ยไผสิมา
แต่ตำแหลกดอกมันสิเผ็ด มึงแฮ่งเป็นกระเพาะมึงก็อยาก
ไผ
บวง
ครับพี่
เออ
อยากคือเก่าน่ะมันโดนๆกินเทื่อนึงบ่เป็นหยังดอก
กูเป็นห่วงน้อง
โอ้ยฮักหลาย
<laughs>
ออกหลายๆแนะนำ
บ่ฮัก
นี่คือบ่อันตำมันแดก
เออเออเออมึงแกล้งกูบ่นี่
บ่มันบ่แกล้งบ่แกล้ง
หามันฟงใส่ตาโอ้กูมีแว่นอยู่เสียใจ <laughs> เสียใจเด้อกูมีแว่นอยู่
ตาข่อยนี่ละจี้
ตามึงอันแล้ว
นี่ ตำบักพริกแล้วก็เอาหน่อไม้ส้มลงไปปั้นน้ำออกดีๆอืม
เออ ปั่นแล้ว มึงเอามือปั่นเบิ่งติล่ะ
บ่มันร้อน
อืม
อืม
ตำให้เข้ากันก่อนนะจ๊ะ
ตำบักพริกกับหน่อไม้ส้ม
เครื่องเฮาก็บ่มีหยังหลายดอกอีปานสาซุปหน่อไม้ส้ม
อืม
แต่ว่ามันก็อยากฝีมือเอื้อย นี่มันแซ่บอยู่หม้อง บ่ต้องลกขนขี้ตะแลเลยมึง อือ
หัวโลกแล้วเนาะข่อย
ขนขี้แตก็บ่ต้องลก
เออ
อันนั้นก็บ่ต้องโกน
บ่ได้โกนเอา เขาขี้โม่นก็เบิดแล้วล่ะ
อย่าไปเว้าหามัน โอ้ย
โอ้เสียกิน
ซิมมันก่อนเด้อ อืมแซ่บแล้ว
โอเคไปได้ผัก
รุ่นเฮ็ดบ่แซ่บเลยค่ะ หาแต่เขียงหยังยาก
ซอยมือเลยค่ะ
อืม
อืม
เอามือใส่น้ำบ่
บ่ บ่อยากกินเดียด
ซิมดูปานมึงว่าใส่น้ำปลาอีกบ่
กินสองคนเท่านี้ละ ใส่อีกนะแก น้ำปลา
กินชูรสหลาย
เอาพ่อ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 
หลายแล้วบ่แล้วกินเค็มมึง
ไม่เงี้ยวนี่
ตายบ่ต้องฉีดยาเด้อ
ต้องเฮ็ดต้องจม
เหยียบไว้ <laughs> กินเค็มเด้อ
มึงเหียอยู่ข้อมันด้วย
เนี่ยก็เสียด
พอแล้ว บางทีละพี่น้อง
เนื้อมึงเสียดหยัง
เอาที่ตักตัวหิวไหม
บ่ต้องใส่ถ้วย
เฮ็ดหยังสัน
ไปเอาใบตองพุ่น ข้านล่าง
โอ้ยแย่
ซันไลก็ต้องได้ซื้อ
อืม
ไป นั่นมีด
น้ำก็ต้องใจบ่
ฮะ
น้ำก็ต้องใจมันบ่
เอาทุกอย่างเป็นเงินเบิดมึงเฮาเฮ็ดแบบบ่ได้ซื้อได้
ค่าน้ำ โอ้ย ข้อยสิซื้อให้ดอกสั้นไล่ใหญ่เอาวะ
บ่ไปเอาไปตัดก้นมันมาน่ะนะเอามาห้องนี่
โอ้ยเนาะเออ
ไป
เอาศูนย์เถอะใหญ่เทบัดนี่
เอาก้นใบตองมึงจะว่าก้นมันน่ะยอด
เขาพูดจักตะก้นข่อยเด้อเจ๊
ก้นมึงน่ะเด้
<laughs>
ก้นเฮากะตา
นี่มันว่าซ้ำนี่พอเนาะ
เออ
เอาจักก้น
ก้นเดียวนะ
โอเคโอ้ยพี่น้อง
หลายกิน
กินแบบธรรมชาติอีหลี เอาหลายก็ยังสิมาว่าเปลืองอีกอยู่โอ้
ตัวสิปลูกได้
ล้นล้นไฟปะ
บ่ นั่นล่ะ
โอ้บ่อยากล้างจานตินี่
เอาก็ดีเด้อล่ะมันก็ได้ล้างแคสโคกกับสากไง
ก็ลืม อืมเขาก็ลืมเอามาอันห้องอันนี้น้ำเนาะเย็นเนาะ
เออ พุ่นน่ะโอ้ยเป็นตาแซ่บขนาด มึงมากินทงนาก็ต้องกินแบบบ้านๆ อืม ยัดลงไปบ่
มา เอามาสิไปไว้ข้างล่าง
เอาไว้นี่ละกินแล้วจังล้าง เอาวางไว้นี่
โอเค
อืม
เดี๋ยวตักไข่ก่อน ตักไข่มาปอกใส่กันนะ โคกข้าสากเลยปะ
พอก็ ใส่กะละมังตัว อีข้าจุลูไว้หั่นละมึงอ่ะ
อืม ข้าจุลูไว้นี่แล้วไป กินได้แล้วเขาจังเมียน
ใส่กระตาไว้
อืม ง่ายๆพี่น้องว้าฮ้อน โอ้
เสร็จแล้วค่ะ
แล้วล่ะพี่น้องมาเด้อมากินน้ำกันซุปหน่อไม้ส้มแล้วก็ต้มไข่นะคะ ของบ้านๆของเฮานี่ล่ะมาบัดนี้ใหญ่เฮามากิน เออ วิธีเฮ็ดก็บอกพี่น้องบ่เด้อ เอาเขาไปพุ่นแน่ใหญ่ มันตรงปากข่อยโพด
กู เอากูเห็นใจมึงมึงอยากเนาะ
<laughs>
<laughs> เอาไว้หั่นละ
อืม เอาอันนี้ก็ได้อืม น้ำลายข่อยแตกเขาคือบ่ถอดหมวก อืมแซ่บแซ่บใหญ่
ถอดหัว
อืม อืมใส่เนี่ยก็แซ่บนะ
อืม อันบักแข้งแข้งก็บ่ได้ซื้ออยู่สวน
แม่นแม่น อืม อืมข้าวเที่ยงเมียง
มึงเอาบะลูกโดด
อืมว่าแซ่บท้อง แซ่บหลายพี่น้องอืม เหมือนเมนูบ้านๆของเฮา ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อแล้วสิมากินข้าวไปให้เนี่ยบ๊ายบายค่ะ